ครับเราก็มาเริ่ม meeting สำหรับอาทิตย์นี้กันนะครับ ผมชื่อดร. Chatchai Srithongkul หรือมีชื่อเล่นว่าดอกเตอร์ กอล์ฟนะครับ ตอนนี้เรียนจบปริญญาเอกจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วในช่วงที่ผมเรียนปริญญาเอกอยู่เนี่ย ผมก็ได้มีประสบการณ์ในการเป็นนักวิจัยในเรื่องของการหาพวกสารพิษที่อยู่ในผักในดินแล้วก็ในรูปแบบต่างๆนะครับ ว่าในรูปแบบไหนเนี่ยมันจะมีความอันตรายมากที่สุด แล้วเราควรจะต้องทำยังไงกันต่อดีนะครับ โดยสารพิษที่ผมได้หาเนี่ยจะเป็นตระกูลพวกสารหนูหรืออาร์เซนิกนะครับ ที่มีการปนเปื้อนอยู่ทั้งในดินแล้วก็ในผักนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูงานวิจัยทั้งสองเรื่องนี้ได้ ผมก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยมันมาในเรื่องของการดูแลสุขภาพลดน้ำหนักด้วยหลักโภชนาการได้ยังไง ผมก็เอาทักษะความรู้ในที่ได้เรียนมาเนี่ยเอามาต่อยอดนะครับ ไปอบรมไปอ่านงานวิจัยแล้วเอามาสรุปให้เข้าใจง่ายๆกันนะครับ โดยสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะมา เน้นเบาสมองกันนะครับ ก็จะเน้นเรื่องที่ง่ายๆ แต่ก็จะเป็นในเรื่องของ 8 เรื่องแปลกนะครับ ที่มีผลต่อการลดน้ำหนัก ทีนี้มันเป็นเรื่องแปลกยังไงล่ะ ก็ในช่วงอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยเราก็มานั่งดูกันในเรื่องของกลไกต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะลึกเกินไป อาทิตย์นี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบเป็นพฤติกรรมทั่วไปที่เราอาจจะแบบเอ๊ะหรือเราจะสงสัยหรือรู้สึกว่ามันจะส่งผลต่อการลดน้ำหนักยังไงนะครับ ผมก็รวบรวมมาให้ ก็เลยกลายเป็นที่มาของเรื่องแปลกๆกับการลดน้ำหนักนะครับ อย่างแรกเลยเรื่องที่1นะครับ เราควรจะต้องอาบน้ำก่อนกินข้าว หรือว่ากินข้าวก่อนอาบน้ำดีล่ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยชอบอาบน้ำก่อนกินข้าว หรือบางคนเนี่ยกินข้าวก่อนแล้วค่อยอาบน้ำนะ มันรู้สึกสดชื่นกว่า แบบไหนจะโอเคกว่ากันล่ะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลจากของ Healthline ก็คือว่า ในเรื่องของการอาบน้ำก่อนหรือหลังกินข้าวเนี่ยก็ เขาก็สรุปได้ว่ามันยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดมากนะครับ เพียงแต่ว่ามันพอจะบอกเป็นภาคทฤษฎีได้ แล้วก็เป็นการคาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าเวลาเราอาบน้ำนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยถ้าหากเราอาบน้ำอุ่นนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ชอบอาบน้ำอุ่นเนี่ยก็จะเกิดเรียกว่ากระบวนการ hyperthermic action หรือคือเป็นการเพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย กระบวนการนี้มีข้อดียังไงล่ะ ก็หลักๆนะครับ คือว่าการที่เราอาบน้ำอุ่นเนี่ย อย่างแรกเลยเราจะรู้สึกว่าเลือดไหลเวียนดีนะครับ แล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าฉันแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ากระบวนการนี้เนี่ย พอการที่เลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ย เลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้น ก็เลยเป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้ดีขึ้น รวมถึง การที่รูขุมขนเราจะขับเหงื่อออกมาเนี่ย ก็จะขับได้มากขึ้นนะครับ ทำให้ช่วยกำจัดสารพิษได้มากขึ้นอีก อันนี้ก็เป็นข้อดีของการอาบน้ำอุ่นนะครับ เพียงแต่ว่านะครับถ้าเราอาบน้ำอุ่นหลังกินข้าวเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่สบายท้องได้นะครับเพราะว่าการที่เลือดเราไหลเวียนได้ดีเนี่ยจากการอาบน้ำอุ่นหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นทำให้เราแบบถ้าเรากินอาหารเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้อาจจะมีอาการท้องอืดแน่นท้องหรือว่าจุกเสียดได้ง่ายขึ้นถ้าหากกินข้าวเสร็จแล้วไปอาบน้ำอุ่นนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> หรือว่าเราควรต้องทำยังไงดีล่ะถ้ากินข้าวเสร็จแล้วฉันอยากจะอาบน้ำอุ่นเนี่ยก็อย่างแรกนะครับก็คือแนะนำควรต้องทิ้งระยะเวลาไว้ก่อน ก็คือรอประมาณ 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปอาบน้ำอุ่นอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของระบบการย่อยอาหารได้เช่นท้องอืดท้องเฟ้อหรือมีการจุกเสียดแน่นท้องนะครับ และทีเนี้ยเราถ้าเราเป็นคนอาบน้ำเย็นล่ะเราจะเป็นอะไรไหมถ้าอาบน้ำเย็นนะครับก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าการอาบน้ำเย็นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการทำให้อุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทำให้ระบบเลือดก็ยังไหลเวียนได้เป็นปกติไม่ได้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับหัวใจก็ไม่ได้เต้นเร็วขึ้นฉะนั้นแล้วถ้าใครรู้สึกว่ากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ไหวละรอไม่ได้ละถึงรอไม่สามารถรอ 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้เนี่ย ก็แนะนำอาบน้ำเย็นนะครับก็จะช่วยได้ แล้วที่เนี่ยครับหลังกินข้าวถ้าเราไม่อาบน้ำเราก็ไม่ควรทำอะไรบางอย่างอีกนะครับก็ได้แก่อย่างแรกเลยถ้าใครกินข้าวเสร็จแล้วไปออกกำลังกายนะครับก็อย่างน้อยรอก่อนรอสักประมาณ45นาทีนะครับเพราะว่า ก็จะช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นท้องได้นะครับ ถ้าใครที่วางแผนออกกินข้าวเสร็จแล้วไปออกกำลังกายเลยเนี่ยก็แนะนำรอก่อน 45 นาที และอันนี้นะครับ ถ้าใครหนังท้องตึงแล้วหนังตาหย่อนเนี่ยอันนี้ให้ระวังไว้นะครับ คือถ้าใครกินมื้อเย็นเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าสมมติกินเสร็จ5 ทุ่มแล้วก็อยากจะนอนหลับแล้วนะครับ ก็แนะนำรอก่อน 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องรอจนกระทั่งข้าวหรืออาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเข้าสู่ลำไส้เล็กเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถึงจะนอนหลับได้ก็ประมาณ2-3ชั่วโมงหลังกินข้าวแต่ถ้าเกิดเราต้องเลิกงานดึกแล้วถึงจะกินข้าวได้เนี่ยอาจจะลองหาวิธีปรับปรับเอาดูนะครับว่าถ้าเราเลิกงานสักห้าทุ่มถึงจะมากินข้าวได้เนี่ยเราอาจจะลองกินข้าวสักประมาณสองทุ่มสามทุ่มดูถ้าทำได้นะครับ ก็พอเลิกงานปุ๊บจะได้นอนได้เลย อันนี้ก็จะโอเคกว่า และถัดมานะครับ เราอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าเออสีฟ้าเนี่ยทำให้เราไม่ค่อยอยากอาหารนะครับ คือว่าในเรื่องของสีฟ้าหรือแม้กระทั่งจานสีฟ้าเนี่ยหรือแม้กระทั่งอาหารสีฟ้านะครับ มันจะมีผลต่อความอยากอาหารด้วย ตรงนี้นะครับในถ้าใครที่รู้สึกว่าฉันเป็นคนกินเยอะจังเลย ลองเปลี่ยนสีอาหารดูหรือเปลี่ยนสีแค่จานดูก่อนนะครับ เพราะว่าสีฟ้าจะช่วยให้เราเรียกว่าลดอาการ กินโดยไม่รู้ตัวหรือกินเยอะเกินไปได้นะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลองดูจากรูปนี้นะครับ อันนี้คือทดลองทำอาหารเป็นสีฟ้า ดูแล้วเราหิวไหมครับ ก็อาจจะเฉยๆนะครับบางคนก็อาจจะดูไม่น่ากิน แต่บางคนก็อาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเออฉันก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกินหรือถ้ากินแล้วก็กินแค่นี้แหละก็พอแล้วนะครับ อันนี้แหละครับคือว่าการที่เราทำอาหารเป็นสีฟ้าก็จะช่วยให้เรียกว่าลดอาการกินมากเกินไปได้ด้วยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าในธรรมชาตินะครับ อาหารที่มีสีฟ้าเนี่ยจะมีน้อยทำให้สมองเราไม่ค่อยได้เชื่อมโยงกับความอร่อยมากเท่าสีอื่นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย จะเป็นสีโทนเย็นนะครับที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนึกถึงท้องฟ้าและทะเลเป็นอย่างแรกจากนั้นเวลาเราผ่อนคลายนะครับ เราก็อยากจะนอนหลับพักผ่อนซะมากกว่า พอเรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ ก็มักจะทำให้ความอยากอาหารเราลดลง แล้วเราก็กินอาหารได้น้อยลง หรือบางทีดูแล้วก็ฉันก็ไม่ได้หิวนะ นั่นแหละครับ อันนี้คือเป็นผลของสีฟ้านะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากจะทำอาหารเป็นสีฟ้าก็ลองเปลี่ยนเป็นจานสีฟ้า แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องครัวสีฟ้าดูนะครับ และทีเนี้ยถ้าเราสำหรับบางคนถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้อยู่ในภาวะเบื่ออาหารนะครับแบบฉันตื่นมาต้องกินแต่อกไก่ไข่ต้มทุกวันเลยเนี่ยลองเปลี่ยนสีจานก็ช่วยได้นะครับสามสีชวนหิวนะครับ ก็จะเป็นพวกสีโทนสดใสหรือสว่างนะครับ สีเขียวพาสเทล สีขาว หรือสีเหลืองอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกับการกินอาหารมากขึ้นแต่ถ้าเกิดลองเป็นสีที่เป็นโทนเย็นเฉดเข้มนะครับ สีชมพู สีฟ้า หรือสีม่วงเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ ความน่ากินหายไปเยอะเลย ก็ฉะนั้นถ้าใครที่กำลังวางแผนปรับอาหารหรือถ้าใครวางแผนเพิ่มน้ำหนักเนี่ย การใช้สีจานหรือว่าสีถ้วยเนี่ย ก็จะมีผลในการทำให้เรากินอาหารแล้วก็เพลิดเพลินกับการกินได้มากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ การอาบน้ำเย็นก่อนที่เราจะกินมื้อเย็นเนี่ย ก็จะช่วยให้เราลดไขมันได้ดีขึ้นนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าการอาบน้ำเย็นเนี่ยจะเป็นกระตุ้นการเผาผลาญ เป็นกระตุ้นในเรื่องของไขมันสีน้ำตาลนะ brown fat activation ซึ่งช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นด้วย ความแตกต่างนะครับ คือการอาบน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนนะครับ โดยน้ำเย็นเนี่ยมักจะช่วยในเรื่องของลดอาการอักเสบนะครับ แล้วก็อาการบวมตัวบวมได้ ส่วน น้ำอุ่นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของเรียกว่าการกระตุ้น อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็ส่วนทั้งน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นเนี่ยจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ด้วย แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเครียดๆนะครับ การอาบน้ำเย็นจะช่วยได้ดีกว่า แล้วก็ช่วยลดอาการเจ็บปวดได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะครับ แบบตื่นมากลางคืนแล้วก็รู้สึกนอนไม่หลับเนี่ย การไปอาบน้ำอุ่นสักหน่อยก็จะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ครับไขมันเนี่ยทำไม การอาบน้ำเย็นเนี่ยจะไปช่วยได้ เพราะว่าไขมันจะมีอยู่3แบบนะครับ ในร่างกายแล้วว่ามี white fat cell มี beige fat cell แล้วก็ brown fat cell นะครับ หรือก็คือไขมันสีขาว สีเบจ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ โดยไขมันสีขาวนี่แหละจะเป็นไขมันที่จะมีสัดส่วนเยอะที่สุดนะครับ มีผลต่อทั้งไขมันตามส่วนต่างๆ แล้วก็ไขมันในช่องท้องด้วย อันนี้มันจะไปสะสมไปเรื่อยๆเลย และทีนี้ครับ ไขมันสีขาวจะถูกใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เกิดกระบวนการหรือปัจจัยกระตุ้นบางอย่างครับ ร่างกายจะเปลี่ยนจากไขมันสีขาวเป็นไขมันสีน้ำตาลนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายดึงไปใช้เป็นพลังงานต่างๆได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไขมันนะครับ ก็จะมีอยู่3สีเลย ทั้งสีขาวแล้วก็ไขมันลูกผสมเป็นสีเบจแล้วก็ไขมันสีน้ำตาล ตรงนี้แหละ คือถ้าลองสังเกตดูครับ ไขมันสีขาวมันจะไม่ได้มีถูกเอาไปใช้อะไรต่อ แต่ถ้าเป็นสีเบจนะครับ ไขมันเนี่ยจะถูกดึงไปใช้เป็นพลังงาน หรือก็คือว่า ถ้าเรารู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่สัดส่วนมันหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็มันทำยังไงก็ไม่ลงเนี่ย ลองอาบน้ำเย็นดูนะครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนการกระตุ้นจากไขมันสีขาวเป็นไขมันสีน้ำตาลได้ดีขึ้น ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าไขมันสีขาวเนี่ยเป็นไขมันที่ร่างกายก็จะเลือกที่จะสะสมนะครับ เหมือนเป็นแหล่งพลังงานสำรองไว้ สะสมไว้ที่ไหน ชั้นใต้ผิวหนังนะครับ แล้วก็ไขมันในช่องท้อง เป็นแหล่งพลังงานเก็บไปเรื่อยๆครับ แต่ทีเนี้ยถ้าไม่มีปัจจัยอะไรกระตุ้นร่างกายก็เก็บต่อไปนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ร่างกายเปลี่ยนเอามาใช้เนี่ย ก็จะต้องมี ปัจจัยบางอย่างมากระตุ้นนะครับ 1 ไม่พ้นการออกกำลังกายครับ หรือไม่ก็การมีกิจกรรมทางกายที่มากขึ้นเดินมากขึ้นอะไรอย่างนี้ยืนมากขึ้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งการอาบน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าการอาบน้ำเย็นเนี่ยจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงจากไขมันสีขาวเป็นไขมันสีน้ำตาลได้ด้วย ตรงนี้ ถ้าเราไม่อยากอาบน้ำเย็นล่ะ ก็อาจจะลองไปเดินเล่นในน้ำดูก็ได้นะครับ เอาเป็นสระว่ายน้ำที่แบบเย็นๆก็จะช่วยได้ อันนี้มีงานวิจัยมารองรับด้วยนะครับ ว่าการที่เราอยู่ในอากาศเย็นๆเนี่ยร่างกายจะดึงไขมันตามนี้มาใช้ครับ คือว่า ไขมันที่ ร่างกายจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากไขมันสีขาวเป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันก็จะมีตามส่วนต่างๆของร่างกาย คือช่วง ท้องช่วงบนนะครับ ช่วงตามลำคอแล้วก็ช่วงหน้าอกเนี่ยก็จะดึงมาใช้ครับ หน้าตาไขมันสีน้ำตาลก็จะเป็นแบบนี้จะสังเกตว่าเม็ดไขมันมันเล็กๆลงนะครับ การที่เล็กๆลงอย่างเนี้ยก็จะอุดมไปด้วยเขาจะเรียกว่าเป็นสารไมโตคอนเดรียหรือเป็นตัวผลิตพลังงานให้ร่างกาย ก็จะมีตัวไมโตคอนเดรียเยอะ แล้วก็จะดึงไขมันไปใช้แล้วก็เผาเป็นพลังงานให้กับร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลไกถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติม ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้แค่เป็นการบ่งบอกว่าถ้าอุณหภูมิต่ำนะครับ หรือแม้กระทั่งการกินพวกชาเขียวหรือแม้การกินพริกแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนจากไขมันสีขาวเป็นสีน้ำตาล แล้วในสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเกิดการเผานู่นเผานี่นะครับ สุดท้ายก็ไขมันก็จะมีขนาดเล็กลงเล็กลงหุ่นเราก็จะกระชับมากขึ้นนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วก็อาจจะลองดูนะครับ อาบน้ำเย็นไม่ใช่กินน้ำเย็นนะครับ อาบน้ำเย็น และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการ <coughs> อาบน้ำเย็นก็แล้ว ถ้าอยากจะเอาให้ครบๆหลาย ๆ เรื่อง ลองดูเป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหยก็ช่วยได้นะครับ พวก essential oil ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อันนี้ก็มีการศึกษาหรือรีวิวกันอย่างจริงจังเลยนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเอง เขารีวิวถึงขั้นว่าตัวน้ำมันหอมระเหยแบบไหนเนี่ย ที่จะช่วยให้เรา 1 กินอาหารอร่อยขึ้น หรืออยากอาหารน้อยลง หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับ โดยวิธีการศึกษาเขาเนี่ยก็ศึกษาทั้งในคนแล้วก็ในหนูทดลองนะครับ โดยจะดูจากทั้งการดมการกินแล้วก็การฉีดเข้าไปด้วย ครบถ้วนเลย สิ่งหนึ่งที่เขาพบครับก็คือว่าถ้าใครรู้สึกว่าอาจจะมีภาวะน้ำหนักตัวน้อยเกินไปแล้วก็เบื่ออาหารเลยไม่อยากกินอาหารนะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงกำลังปรับอาหาร เช่นเปลี่ยนจากพวกเนื้อเนี่ยเป็นผักมากขึ้น หรือไม่ก็เปลี่ยนจากพวกหนังไก่เป็นอกไก่หรือว่าน่องไก่หรือแบบเป็นพวกสะโพกไก่อะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากกินอาหารลองใช้พวกน้ำมันหอมระเหยหรือว่าเป็นกลิ่นพวกนี้ดูก็อาจจะช่วยให้เรากินอาหารได้อร่อยขึ้น ตัวน้ำมันหอมระเหยนะครับ ที่ทำให้เรากินอาหารได้อร่อยขึ้นเนี่ยก็จะมีพวกจันเทศ กานพลูนะครับ ใบ แล้วก็พวกกลิ่นผงกะหรี่ แล้วก็ซินนามอน แล้วก็กระวานนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าฉันเนี่ยเป็นคนถ้าได้กินแล้วนะจะกินอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็กินเยอะเกินไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็อันนี้จะเป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่จะช่วยให้เราลดปริมาณการกินอาหารลงได้ มีทั้งพวกเกรปฟรุตนะครับกลิ่นแบบพวกเกรปฟรุตก็คือจะเป็นประมาณพวกกลิ่นส้มหรือไม่ที่มันเป็นรสออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมหมื่นลี้ครับ พิมเสนกลิ่นคาราเวนใบไทม์แล้วก็เป็นพวกน้ำมะนาวหรือว่ากลิ่นมะนาวนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอาหารมาก ส่วนที่ไม่ค่อยมีผลนะครับ จะเป็นพวกขิงแล้วก็เจอเรเนียม แล้วทำไมมันถึงเกิดเป็นอย่างนั้นได้ล่ะ เพราะว่าการที่เราได้รับกลิ่นกลิ่นหนึ่งนะครับ ทั้งในอาหารแล้วก็แม้กระทั่งการดมเข้าไปครับ จะทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการเรียกว่า ก็คือจะกระตุ้นทั้งระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้นหรือทำงานได้น้อยลงนะครับแม้กระทั่งการจดจำว่าสมมติเรากินอาหารข้าวไข่ดาวธรรมดานะครับ แต่ว่าเรามีกลิ่นที่ทำให้เราหิวมากขึ้น เช่นกลิ่นของพวกจันเทศเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเกิดการจดจำได้หรือว่าในอาหารมื้อนั้นๆเนี่ยมันเกิดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้สมองจดจำได้มากขึ้นนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการกินให้ช้าลง วิธีการทำก็อาจจะใช้มือข้างที่ไม่ถนัดดูนะครับ ก็จะช่วยให้เรากินได้ช้าลงด้วย ทำไมการกินให้ช้าลงเนี่ยถึงทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าการคำว่าช้ากินช้าหรือกินเร็วเนี่ยให้นับจากเวลานะครับ คือถ้าเรากินหมดก่อน 20 นาทีเนี่ยสมองจะสั่งการไม่ทันทำให้เรากินหมดก่อนแล้วถึงจะรู้สึกอิ่มนี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือพอเรากินข้าวเสร็จเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่อิ่มเราก็จะไปหานู่นหานี่กินทำให้กินได้เยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆกินนะครับ เกินประมาณ 20 นาที ใช้เวลากินต่อมื้อเนี่ย 20-30 นาทีเนี่ย สมองก็จะสั่งการให้เราอิ่มได้ทัน ก่อนที่เราจะกินเยอะเกินไป อีกอย่างหนึ่งคือการที่เรากินเร็วเนี่ย หมายความว่าเราจะเวลาเรากินข้าวเนี่ยก็จะเอาข้าวหรือว่าเอากลับเข้าปากครับ จะเป็นคำใหญ่ๆ ทำให้เคี้ยวก็ไม่ละเอียด ส่งผลให้ทั้งการเผาผลาญก็ผิดปกตินะครับ รอบเอวก็จะใหญ่ขึ้นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ น้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้นไปนะครับ เพราะเรากินเข้าไปเร็วเกินไป แล้วก็เสี่ยงต่อพวกโรคหัวใจด้วย แต่ถ้าเกิดเรากินช้าเนี่ยค่อยๆเคี้ยวนะครับ เคี้ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะร่างกายก็จะเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ระบบย่อยอาหารก็ดีขึ้น แล้วก็ฝึกสติลดความเครียดด้วย เพราะว่าลองสังเกตครับ คือว่าบางทีเราเครียดเนี่ย การกินอาหารก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยลดความเครียด แต่ว่าต้องค่อยๆกินนะ ถ้าแบบเรารีบกินอีกอาจจะเครียดมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยอ้วนลงพุงด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่ากินเร็วเนี่ยแล้วแบบปรับยากเหลือเกิน ก็ลองถ้าเป็นคนถนัดขวานะครับ ก็ลองเปลี่ยนไปใช้มือซ้ายในการจับช้อนจับตะเกียบดูก็จะทำให้เรากินได้ช้าลง หรือว่าถ้าเราทำแล้วมันไม่ถนัดเลยเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนจากพวกช้อนส้อมเป็นตะเกียบดูนะครับ เพราะว่าจากที่เราตักคำใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องคีบคำเล็กๆเล็กๆดู ทีนี้การเคี้ยวเนี่ยก็สำคัญครับ คือว่าการที่เราจะกินได้ช้าลงเนี่ย ก็จะมีส่วนปัจจัยหนึ่งที่จะมีผลนะครับ ก็คือการเคี้ยวเลย หากเราการเคี้ยวก็จะให้เราสังเกตจำนวนครั้งเอานะครับ คือว่าถ้าอาหารนิ่มๆเนี่ย10ครั้งก็พอพวกข้าวหรือขนมปัง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ผักนะครับ ผักในที่นี้จะรวมถึงพวกธัญพืชอะไรแข็งๆด้วย เคี้ยวประมาณ 20-30 ครั้งนะครับ ก็จะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้ เพราะว่าการเคี้ยวถี่ขึ้นเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดได้ด้วยนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเคี้ยวละเอียดนะครับ จะลดอาการจุกเสียดแน่นท้องหลังกินข้าวได้ ลองสังเกตว่า ถ้าเราไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วมีเพื่อนบางคนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้กินได้เยอะมากแต่ดูเขาไม่อ้วนเลย ก็จะเป็นคนกินช้าเคี้ยวช้านะครับ ลองสังเกตดู และอีกเรื่องหนึ่งแสงไฟขณะที่เรากินข้าวนะครับ อันนี้ก็มีผล เป็นยังไงล่ะ อันนี้ก็ เขาก็พบว่าการที่เรากินข้าวนะครับ ในบรรยากาศที่แสงไฟมันหรี่ๆเนี่ย จะทำให้เราการรับรู้รสชาติเราเนี่ยมันแย่ลง หรือกินข้าวได้ไม่อร่อยมากขึ้น เป็นยังไงล่ะ ก็อันนี้ก็ลองสังเกตนะครับ ถ้าเราไปกินร้านอาหารที่แบบเปิดไฟสลัวสลัวเนี่ย อาหารอาจจะดูน่ากินมาก แต่บางทีเราจะรู้สึกเฉยๆนะครับ แบบนี้ทำไมอาหารรสชาติมันดูแบบทำไมฉันเข้าไม่ถึงทำไมกินแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยน่าประทับใจมาก เพราะนี้ก็จะเป็นเรื่องแสงไฟนะครับ คือว่าการที่เรากินอาหาร ที่มีแสงไฟหรี่ๆเนี่ยอีก ไซก็คือจะส่งผลในเรื่องของการกินอาหารได้มากเกินไปด้วยบางทีเรากินแล้วก็ไม่อร่อย ก็เลยอยากจะเอ๊ะเดี๋ยวลองสั่งนู่นเพิ่ม สั่งนี้เพิ่ม เพื่อให้รู้สึกว่าความพึงพอใจในการกินอาหารเนี่ยมันถูกเติมเต็มนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะรับรู้รสชาติอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ก็ไม่พ้นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หรือว่าแสงสว่างสีขาวนะครับ จะให้เราสัมผัสรสชาติได้ดีกว่าทำไมล่ะ ลองดูจากรูปนี้เทียบดูนะครับ อันนี้อาหารเหมือนกัน แต่ลองเอาไว้ในสองที่นะครับ ระหว่างที่ที่แสงสว่าง สีขาวแบบเห็นรายละเอียดอาหารชัดเจนนะครับ กับอีกที่หนึ่งก็คือดูมืดๆ จะสังเกตว่าถ้าเรากินนะครับ กินอาหารในที่มืดๆเนี่ยก็คือเหมือนเราจะรู้สึกแค่ว่ากินกินไปเถอะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้าเราอยู่ในที่สว่างสว่างแล้วกินนะครับ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันพอหยิบอันนี้เข้าปากก็เออรสชาติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอหยิบเนื้อเข้าปากก็เอ้ยมันนุ่มมันละมุนมันหอมมันหวานอะไรอย่างนี้ คือว่าเป็นความพึงพอใจหรือเรียกว่าการรับรู้รสชาติเราเนี่ยก็จะดีกว่านะครับเพราะการรับรู้รสชาติดีกว่า ก็จะทำให้โอกาสในการกินมากเกินไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยก็ลดน้อยลงกว่าด้วย ฉะนั้นแล้วการกินอาหารในที่สว่างนะครับ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของการกินเกินได้ แล้วก็ช่วยคุมแคลอรี่ได้ดีมากขึ้นด้วย และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นการกินอาหารหน้ากระจกตรงนี้เป็นยังไง ลองดูจากรูปนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไปร้านอาหารแล้วเราก็นั่งกินอาหาร บนโต๊ะที่กำแพงเนี่ยเป็นมีกระจกส่องหน้าเรานะครับ เราก็จะรู้สึกว่ายังไงครับ อาจจะกินได้เยอะขึ้นหรือน้อยลงนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการศึกษาบางอันนะครับเขาก็พบว่าการกินอาหารที่หน้ากระจกเนี่ย โดยที่เรากินไปก็มองตัวเองไปเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกว่าสนุกกับการกินมากขึ้น ตรงนี้มีข้อดียังไง อันนี้จะเหมาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเบื่ออาหารหรือว่าน้ำหนักตัวน้อยเกินไปอยากจะเพิ่มน้ำหนักนะครับ หรืออยู่ในช่วงปั้นหุ่นเนี่ย การกินอาหารหน้ากระจกก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขกับการกินอาหารได้มากขึ้น คุณภาพชีวิตเราก็จะดีมากขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งใครที่อยู่ในช่วงอกหัก หรือเป็นซึมเศร้าเนี่ย การกินอาหารหน้ากระจกก็จะช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ลงอีกทางหนึ่งนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือให้เราตั้งใจกินแบบมีโฟกัสนะครับ เป็นยังไงล่ะแบบนี้ครับ ใครเคยทำกันบ้างครับ ผมก็ทำนะครับ ก็คือว่ามือหนึ่งถือช้อน มือหนึ่งถือมือถือแล้วก็กินไปไถไปกินไปไถไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะสัมผัสได้ก็คือว่าเราจะไม่ค่อยรับรู้รสชาติอาหาร เพราะว่าการกินอาหารขณะที่เราดูทีวีแล้วก็เล่นมือถือไปด้วยนะครับ จะทำให้สมองเนี่ยหรือการรับรู้รสชาติของสมองเราเนี่ยมันไม่สามารถปรับตัวได้ทัน คือสมองก็เหมือนเดาใจเราไม่ถูกนะครับว่าโอเคคุณจะอ่านหรือคุณจะเล่นมือถือหรือว่าคุณจะสัมผัสรสชาติของอาหารกันแน่ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดตามมานะครับ ก็คือเราจะไม่ค่อย รับรู้รสชาติของอาหารแล้วเราก็จะกินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกแน่นท้องหรือจุกนะครับ แล้วก็สองครับสมองก็จะเกิดการเรียกว่าถูกรบกวน ก็จะทำให้สมองเนี่ยไม่ค่อยได้สั่งการครับว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยรสชาติเป็นยังไง แล้วก็เราก็ทำให้ไม่ได้รู้สึกพึงพอใจกับอาหารมื้อที่กินนั้นๆนะครับ แล้วพอเราไม่ได้พึงพอใจกับอาหารที่กินเนี่ย มันก็จะวนกลับไปในเรื่องของ over eating หรือกินเยอะเกินไปนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอาจจะทำให้เราไม่ได้สนุกกับหรือผ่อนคลายกับการกินอาหารมื้อนั้นๆนะครับ พอเรากินเยอะเกินไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะตามมาครับ ระบบ เผาผลาญเราเนี่ยพอมันกินเยอะเกินไปมันก็เผาผลาญได้ไม่หมดนะครับ น้ำหนักตัวเราก็เกินทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของไขมันเกินด้วย ระบบเผาผลาญก็จะค่อยๆเริ่มพังไปทีละนิด พอระบบเผาผลาญเริ่มพังนะครับมันจะเป็นปัญหาตามมาก็คือว่าระบบย่อยอาหารก็จะไม่ค่อยดี เพราะว่าเรากินเยอะเกินไปนั่นเองครับ และพอระบบย่อยอาหารไม่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้มีความสุขกับการกินด้วยทำให้ทุกอย่างมันรวมๆกันเนี่ยก็กลายเป็นฉันก็ไม่ได้มีความสุขกับการกิน กินก็น้อยลงนะครับ ระบบเผาผลาญก็พัง ระบบย่อยอาหารก็ไม่ดี กลายเป็นสุดท้ายน้ำหนักตัวค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม จนกระทั่งอ้าวรู้ตัวอีกทีโอ้ทำไมมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดการกินอาหารที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ได้ผ่อนคลายไปด้วยเนี่ยก็คือ เราอาจจะกินอาหารหน้ากระจกหรือว่าถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับก็กินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ทำไมในเรื่องของแปลกๆพวกนี้ถึงส่งผลต่อการลดน้ำหนักล่ะก็เพราะว่าการที่เราจะเริ่มต้นลดน้ำหนักหรือลดไขมันนะครับคือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บอย่างรวดเร็วคือเราจะปรับอาหารก็แล้วแล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ปรับพฤติกรรมแล้วนะครับน้ำหนักอาจจะไม่ได้ลงทันทีเพียงแต่ว่ามันจะมีแนวโน้มลดลงไปเรื่อยๆครับ คือว่าถ้าลดแบบปลอดภัยไม่โยโย่นะครับก็คือการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยจะต้องลดอาทิตย์ละประมาณ 0.5 ถึง 1 กิโลหรือเดือนหนึ่งเต็มที่ประมาณ 4 กิโลไม่เกินนี้ ถ้าอยากลด 10 กิโลเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ควรระวังด้วยนะครับ คือว่าถ้าสมมติเราลดได้ 10 โลแล้วจริงเนี่ย ให้เราทำพฤติกรรมนั้นต่อไปก่อนนะครับ ไปทำวิธีเดิมต่อไปอีก 3-6 เดือนเพื่อให้น้ำหนักเราคงที่ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็เหมือนกับเราสร้างบ้านครับ เราแบบ เทปูนซีเมนต์เสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องรอปูนซีเมนต์เซ็ตตัวนะครับ ร่างกายก็เหมือนกันนะครับ พอร่างกายเกิดการสร้างอะไรเรียบร้อยหรือลดน้ำหนักลดไขมันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ร่างกายก็ต้องการระยะเวลาให้ มันเกิดการเซ็ตตัวนะครับโดยต้องการแค่ไหนล่ะ 3-6 เดือนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราหายไป 10 โลแล้วเนี่ยโอเค ฉันได้เป้าหมายที่พอใจละกลับไปทำพฤติกรรมเหมือนเดิมนะครับ เช่นไปปาร์ตี้หนักๆเลยแบบโต้รุ่งตลอดทุกวันนะครับ ติดต่อกันหลายๆเดือนเนี่ย สุดท้ายก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้ากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะยากขึ้นคือว่าการกลับไปใช้วิธีเดิมที่มันโอเคเนี่ยแล้วไปลดน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะลงได้ช้ากว่าเดิมนะครับ จากเดิมที่ 10 ใช้เวลา 3 เดือนลงได้ 10 กิโลเนี่ยอาจจะเหลือ 3 กิโลใน 3 เดือนเท่านั้นนะครับ สาเหตุที่ต้องเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยคือการที่ร่างกายเราจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นภายใน 1 วันนะครับ แล้วถ้าน้ำหนักเราจะลดลงเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงภายใน 1 วันเช่นเดียวกัน มันก็เลยต้องอาศัยวิธีที่ยั่งยืน คือว่าเป็นพฤติกรรมที่เราทำได้เหมาะสมกับตัวเราทำได้ตลอดนะครับ ไม่ได้รู้สึกฝืนหรือเครียดเกินไป แล้วก็เหมาะกับตัวเราด้วย ฉะนั้นแล้วอันนี้แหละครับก็เลยแนะนำว่าการปรับพฤติกรรมให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็หุ่นที่ดีเนี่ยก็เน้นลดไม่ได้เน้นงดนะครับ เน้นลดในที่นี้ก็คือว่าเราจะเป็นคนติดหวาน 100% ก็ลองลดลงมาดูครับเหลือ 80 70 60 สุดท้ายก็เหลือ 10 เหลือ 5 แล้วก็ลองเหลือสัก 1% อะไรแบบนี้ ก็จะทำให้เราลดปริมาณไปได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีความสุขตลอดทางหุ่นแล้วก็ดีกินอาหารก็อร่อย ไม่ต้องไปเข้มงวดกับการกินมากเกินไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องการปรับอาหารนะครับ แล้วก็หรือเรื่องอื่นๆนะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาผมเป็นนักธุรกิจ Amway ทำ brand marketing ของ Nutrilite นะครับ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ส่วนค่าอาหารเนี่ยออกเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ